สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาแนะนำนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะ เรานะคะเผลอไปนะคะ ข้ามนะคะ พวกของรางของขลังนะคะ อย่างเช่นนะคะ แผ่นทองหรือกำไลนะคะ ที่เราใส่หรือบูชาเราเผลอนะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราสามารถจุดธูปนะคะ 36 ดอกนะคะ บอกกล่าวขอขมาท่านได้นะคะ ในสิ่งที่เราทำไปเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จุดธูป 36 ดอกปักกลางแจ้งเลยนะคะ แล้วตั้งนะโมสามจบนะคะ เอ่ยชื่อเรานะคะ วันเดือนปีเกิดเราอย่างชัดเจนนะคะ แล้วขอขมาท่านนะคะ พูดไปเลยนะคะ ในสิ่งที่เราอยากพูด ขอขมาท่านเลยนะคะ ตามด้วย ประโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตานิพพานังสุขโตจุติสามจบนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ช่วยกด Subscribe นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยนะคะ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่แอดนำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน รวยๆค่ะ